วิธีการรักษาของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตรวจดูก่อนว่า ไอ้โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะตัวเนี้ยมันเป็นโรคแบบไหน นะครับ แล้วมันมีสาเหตุที่ทำให้เกิดไหม อาจจะต้องไปรักษาหลีกเลี่ยงสิ่งตัวสิ่งที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดนะครับ หรือในบางกรณีถ้ามันไม่มีสิ่งกระตุ้น เราก็ต้องมาไล่ตามตามลำดับการรักษานะครับ บางทีอาจจะต้องไปรักษาภาวะหัวใจ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดหรือบางที อาจจะต้องไปกินยา ถ้าหรือบางทีถ้ากินยาแล้วไม่ได้ผลบางทีก็จะมีการรักษาที่เรียกว่าการผ่าตัดเล็กนะครับโดยการใส่สายสวนหัวใจ เข้าไปเพื่อภายในหัวใจเพื่อไปตรวจดูวงจรกระแสไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติและรักษา โดยการเขาเรียกว่าการจี้ไฟฟ้าหัวใจอาจจะจี้ด้วยความร้อนหรือจี้ด้วยความเย็นก็ได้ หรือในบางกรณีอาจจะต้องใส่เครื่องกระตุ้น หัวใจ หรือเครื่องกระตุกหัวใจนะครับมันก็ต้องแล้วแต่ดูว่าเป็นชนิดแบบไหนนะครับ